สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เพียนชวนมาทำยำไข่ดาวใส่กุนเชียงนะคะ เดี๋ยวเพียนชวนมาเก็บมะเขือเทศก่อนค่ะ โอ้โห มีแต่ใบนะคะมะเขือเทศอยู่ไหนเอ่ย มาหากันเร็ว <laughs> เอาละเจอแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาแหวกกันหน่อยดีกว่า ดูนี่ ว้าว ปีนี้จะไม่ดกเท่าไหร่นะคะ ไม่มีกรีนเฮาส์ค่ะ เรามาเก็บกันเลย นี่อีกพวงหนึ่งอยู่ตรงนี้ เก็บสักหน่อย สดสดหวานดีค่ะทุกคน เสร็จแล้วเรามาเก็บขึ้นช่ายกันค่ะ เก็บไม่กี่ก้านเราก็พอทำกินได้แล้วนะคะ เวลาพินยำไข่ดาว ถ้าพินเห็นก้านแบบนี้พินชอบมากเลยค่ะ แต่ถ้าเราใช้ของฝรั่งก็จะมีแต่ลำต้นนะคะ ที่เขาเรียกว่า celery อะค่ะ เสร็จแล้วเรามาดูวัตถุดิบกันเลย วันนี้เป็นใช้ไข่8ฟองเลยนะคะ แล้วก็กุนเชียง3ท่อนค่ะ แล้วก็มีพริกกระเทียม ต้นหอมผักชีขึ้นช่าย หอมแดงมะเขือเทศ มะนาวเหลืองมะนาวเขียวนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มด้วยการหั่นหอมแดงเลยค่ะ ด้วยมะเขือเทศนะคะ เราจะผ่าครึ่งค่ะ เราจะหั่นต้นหอมกับขึ้นช่ายพร้อมกันเลยนะคะ เพียงจะหั่นเป็นท่อนพอดีคำค่ะ หลังจากนั้นตามด้วย นี่เลยผักชี ขาดไม่ได้เลยทีเดียว เราหั่นผักต่างๆเสร็จแล้ว ต่อไปเรามาหั่นกุนเชียงกันเลย เราก็จะหั่นเฉียงๆแล้วก็บางพอประมาณนะคะ อย่าให้หนาหรือบางมากไป พอเคี้ยวแล้วมันจะได้รู้สึกเต็มปากเต็มคำค่ะ แค่ตอนนี้ได้หั่นกุนเชียงก็เริ่มหิวแล้วค่ะทุกคน สีเขาสวย <laughs> น่ากิน ต่อไปเดี๋ยวเรามาทอดกุนเชียงกันค่ะ รอให้น้ำมันร้อนแป๊บนึงค่ะ เราก็ใส่กุนเชียงบรึ้มลงไปเลยค่ะ ไฟที่ใช้อย่าแรงมากนะคะ แล้วก็ไฟกลางๆค่ะ เดี๋ยวกุนเชียงไหม้ เพราะเขามีความหวานนะคะ เราก็คนนิดหน่อยค่ะ เขาจะได้สุกทั่วถึงนะคะ เสร็จแล้วเรามาทอดไข่ดาวกันเลยค่ะ เพ็ญก็ลองน้ำมันไปฟองนึงนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ เวลาเพ็ญทอดไข่ดาวนะคะ เพ็ญจะชอบแบบไข่แดงจะมีเยิ้มๆนิดนึงค่ะ ก็คือเกือบสุกนะคะ รู้สึกว่ามันจะได้รสชาติไข่แดงดี จะมันๆมันอร่อยค่ะทุกคน เนี่ยเพ็ญก็เสร็จละ เดี๋ยวต่อไปเพ็ญจะทำน้ำยำเลยนะคะ เพ็ญจะโขลกเอาเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเพ็ญก็ใส่พริกกระเทียมโขลกไปเลยนะคะ โขลกเสร็จเพ็ญก็เอาน้ำอุ่นผสมล้างครกลงไปหน่อยนะคะ เพ็ญเสียดายพริกกับกระเทียมค่ะ เพียนก็ปรุงด้วยน้ำตาล ผงนัว แล้วก็คนอร์นะคะทุกคน ตามด้วยน้ำปลาค่ะ บีบมะนาวเหลืองมะนาวเขียวตามไปเลยนะคะ พอเสร็จแล้วเพียนก็จะคลุกให้เครื่องปรุงละลายเข้ากันดีค่ะ เพียนขอใส่น้ำมะนาวอีกสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเพียนรู้สึกว่ามันเปรี้ยวไม่ถึงค่ะทุกคน มะนาวที่อังกฤษไม่เปรี้ยวสำหรับเพียนนะคะ เนี่ยชิมดูแล้วก็โอเคละ เพียนก็จะใส่กุนเชียงทอดลงไปเลยค่ะ ส่วนไข่ดาวเพียนจะใช้กรรไกรตัดนะคะ ก็ตัดครึ่งค่ะ เสร็จแล้วเพียนจะคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยนะคะ คลุกเบาๆค่ะ ไข่จะได้ไม่แตก ใส่ผักที่หั่นไว้ลงไปเลยค่ะ แต่เพียนรู้สึกว่าจะใช้ไม่หมดนะคะ เดี๋ยวมันจะเขียวเยอะไป <laughs> น่าทานแล้วค่ะทุกคน พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่ผักลองเพียน น่าทานไหมเอ่ย หิวแล้วสิคะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคนไปทานข้าวกันค่ะ